ก่อนทำงานบนเครื่องแอร์โฮสเตสต้องอบรมเรื่องอะไรบ้าง วันนี้เรามาดูนะคะว่าลูกเรือต้องอบรมอะไรบ้างก่อนที่จะขึ้นบินทำงานจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นการอบรมที่ไปเป็นลูกเรือจริงๆบนเครื่องนะคะ จะต่างจากการอบรมเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์แอร์นะคะ คนละแบบกัน เป็นขั้นตอนที่หลังจากสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ ต้องไปฝึกกับสายการบินนะคะ พอดีไปเจอ manual หรือว่าคู่มือของลูกเรือนะคะ สมัยก่อนเขาใช้เป็นแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่ออกจากสายการบินนะคะ เราก็ควรจะต้องคืนสายการบินนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเขาล่มสลายไปก่อนนะคะ หรือบางสายการบินก็อาจจะไม่ได้คืนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเขา base อยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วก็เขาปิด base แล้วต้องส่งคืนเนี่ย มันจะเสียค่าขนส่งที่ไม่คุ้มอะค่ะเขาก็เลยอาจจะไม่เอาคืน อันนี้เป็น Crew SEP Manual นะคะ ก็คือมาจาก Crew Safety and Emergency Procedure Manual นะคะ ซึ่งสายการบินอื่นอาจจะใช้ชื่อนี้ อาจจะมี manual อื่นเรื่อง medical เรื่อง normal procedure อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ emergency เลยขอโทษด้วยที่พูดไทยคำอังกฤษคำ ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็น soft file หรือว่าอยู่ในแอป หรืออยู่ในอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีใครที่เป็น hard copy แบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็สมัยก่อนค่ะมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ manual อาจจะแบบมี 2 เล่ม 3 เล่ม 4 เล่มแยกเนื้อหากันนะคะ แล้วก็เวลาจะ revise อะค่ะสมมติว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมเปลี่ยนกฎใหม่นะคะเขาก็จะอย่างเช่นบอกว่าหน้าที่ 2.27 ถึง 2.28 อย่างเงี้ยมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะให้แผ่นนั้นมานะคะ แล้วก็เราก็เอาบล็อกแป๊กออกมา แล้วก็ดึงอันเก่าทิ้งไป แล้วก็เอาอันใหม่เสียบเข้าไปแทนในหน้านั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่น่าจะมีแบบนี้ manual เล่มนี้เนี่ยก็ 20 ปีได้แล้วนะคะ แต่เนื้อหาของลูกเรือเนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ อาจจะมีที่เปลี่ยนไปก็คือมันก็เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีการเมืองสังคมของแต่ละประเทศนั้นนะคะ บทแรกๆเขาก็จะมี definitions ก่อนนะคะ ก็คือเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันก็ศัพท์ใน manual นี้จะได้เรียกเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า purser อะค่ะ ทั่วๆไปแล้วก็จะหมายถึงคนที่นั่ง L1 คือที่นั่งตรงซ้ายประตู 1 ประตูข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่าบางสายการบินคำว่า purser ก็อาจจะหมายถึงตำแหน่งหัวหน้าของ economy หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะตั้งชื่อแบบอะไรก็ได้ค่ะ บางสายการบินคนที่นั่ง L1 หรือ 1L เนี่ยก็จะเรียกว่า Chief Cabin บ้าง หรือว่าอะไร Manager whatever ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดเป็นหัวหน้า flight นั้นนะคะ บางสายการบินอาจจะมีคนที่ทำงานมานานกว่าหรือ seniority กว่าอะไรอย่างนั้น แต่ว่าในเคสที่ flight นั้นเนี่ยเป็น L1 เขาก็จะเป็นคนที่แบบมีอำนาจตัดสินใจ แล้วก็เรียงตาม position อื่นๆ แล้วก็หัวข้ออาจจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยหัวข้อใหญ่อะไรแตกต่างกันไป บทที่ 1 จะเป็นเรื่อง policies and regulations
เป็นเรื่องกฎระเบียบทั่วๆไป หน้าที่ของลูกเรือนะคะ องค์กรที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนที่จะมาตรวจสอบ ตัวอย่างเช่น ถ้าจะไปดำน้ำเนี่ยก็ต้องหยุดก่อนมาบิน 3 วันนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการปรับความดันใช่ไหมคะ การเข้างานเริ่มงานตอนกี่โมง เราไม่ได้เริ่มงานเหมือนคนในออฟฟิศแต่ว่าเริ่มกี่ชั่วโมงกี่นาทีก่อนเครื่องออก อันนี้แล้วแต่ flight แล้วแต่สายการบินด้วยนะคะ
ต่อไปก็ chapter 2 เรื่อง routines
ก็คือหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเป็นประจำ เรื่องลำดับขั้นการบังคับบัญชา ขึ้นเครื่องมาเราต้องตรวจสอบอุปกรณ์อะไรบ้าง พอผู้โดยสารขึ้นเครื่องมาแล้วทำอะไรเครื่องออกระหว่าง flight เครื่องลง
บทต่อไปเป็นเรื่อง safety equipment นะคะในแต่ละเครื่องเราก็ต้องจำ location ค่ะว่ามันจะอยู่ตรงไหน เพราะว่าแต่ละเครื่องเขาก็จะวางไว้ไม่เหมือนกัน และเครื่องใหญ่ก็จะต้องมีมากกว่าเครื่องเล็กนะคะหมายถึงว่าจำนวนมันก็จะได้ ตามสัดส่วนกัน อุปกรณ์ดับไฟ อุปกรณ์ส่งสัญญาณนะคะ อุปกรณ์อื่นๆ
ตัวอย่างเครื่องดับเพลิง แบบนี้ใช้กับไฟประเภทไหน ขึ้นเครื่องมาต้องเช็คอะไรบ้าง ก็ต้องเช็คในโซนของตัวเองว่าโอเคหรือไม่โอเค วิธีการใช้เสร็จต้องทำอะไร
ต่อไปเป็นเรื่องเครื่องบินค่ะ เราบินเครื่องไหนเราก็เรียนเครื่องนั้นนะคะ เรียนเรื่อง ครัวอยู่ตรงไหน ระบบครัว ระบบน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงไหน ระบบออกซิเจนนะคะ ระบบการสื่อสารโทรศัพท์อยู่ตรงไหน กดปุ่มอะไรยังไง ระบบไฟ ไฟฉุกเฉินต่างๆ ในเล่มนี้เป็น 737 แต่ว่า จริงๆแล้วก็ลูกเรือสายการบินอื่น เรียน type ไหนก็ type นั้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ย เริ่มต้นเนี่ย บินครั้งแรกเขาจะไม่ให้เรียนเกิน 3 type นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็บอกพี่ด้วย เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้บินมา 5-6 ปีแล้วนะคะ แล้วก็แถมยัง manual อันนี้ก็เก่าแล้วด้วย บทต่อไปเป็นเรื่อง emergency procedure นะคะ ก็เป็นพวกเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ แบบการ emergency landing ด้วยเหตุต่างๆนะคะ เหตุที่ plan หรือ unplanned unplanned ก็คืออยู่ดี ปึ้ง แล้วเราต้อง land เลย หรือว่าอันที่ plan ก็คือแบบ เรามีเวลาเตรียมตัวกี่นาทีก็แล้วแต่ที่กัปตันจะบอกเราว่าแบบ เออเหลือเวลา 20 นาทีนะเราต้อง land นะต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยเหตุต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องอย่างเช่น
เรื่องการขู่วางตุ้มๆ เรื่องฮัลโหลแจ็คไม่กล้าพูดเดี๋ยวโดนแบนนะคะ
เรื่องไฟแน่นอนต้องเรียนนะคะ เรื่องของ turbulence นะคะ สภาพอากาศแปรปรวนเราต้องทำยังไงบ้าง pilot incapacitation ก็คือกัปตันเนี่ยหมดสติ เรื่อง decompression ก็คือเรื่องความดันอากาศภายในเครื่องล้มเหลวนะคะ ซึ่งถามว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นทุกวันหรือเปล่า เคยเห็นลูกเรือทำไหม ไม่เคยเห็นก็เป็นบุญละค่ะ แต่ว่าเห็นไม่เห็น มีไม่มีเราก็ต้องเรียนนะคะ เพื่อที่แบบเวลาที่มันเกิดขึ้น เราก็จะได้รับมือกับมันได้อย่างดีนะคะ
เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องอาการเจ็บป่วยบนเครื่องนะคะ
การปฐมพยาบาลนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนเครื่องค่ะ
มีตั้งแต่เจ็บป่วยเล็กน้อยไปจนถึงการทำคลอด การปฏิบัติกับผู้เสียชีวิตบนเครื่องนะคะ
อันนี้ยังไม่รวมเรื่องของ Service นะคะ เรื่องของการให้บริการอาจจะอยู่อีก manual หนึ่งนะคะ ซึ่งก็หนาบึกเหมือนกัน ปกติแล้วมาถึงตรงเนี้ยเขาก็จะให้สอบใช่ไหม ก็ผ่านกันทุกคนแหละประมาณแบบ 99% นะคะ ไม่ค่อยมีใครจะไม่ผ่าน เพราะว่าทุกคนมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันยากแล้วนะคะ เขาก็จะต้องพยายามอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยให้มันผ่านให้ได้ค่ะ แล้วก็จะมีการปฏิบัติด้วยที่เคยเห็นแบบไปกระโดดสไลด์ว่ายน้ำ ditching ต่างๆ ditching ก็คือการนำเครื่องลงบนผืนน้ำนะคะ ก็อันเนี้ยที่เราเรียนไปในห้องทฤษฎีเราก็ต้องไปปฏิบัติด้วยดับฟงดับไฟ การอบรมก่อนเป็นแอร์ก็คือเข้มข้นที่สุดนะคะ แต่ว่าแต่ละปีเนี่ยสมมติว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรที่เราต้องใช้เลยโดยเฉพาะ emergency เนี่ยคือ normal procedure เนี่ยมันเกิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ หมายถึงว่าแบบขึ้นไปทำอะไรเก็บของเช็คอุปกรณ์เนี่ยมันต้องเกิดทุกวัน แต่ว่าการ handle กับเรื่อง emergency อาจจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นอาจจะลืมได้ค่ะ แต่ละปีก็จะต้องมีการเขาเรียกว่า recurrent นะคะ อบรม แล้วก็มีปฏิบัติด้วย ซึ่งแบบอาจจะทุกปีหรือทุก 3 ปีอะไรแล้วแต่สายการบิน เวลา boarding ที่ผู้โดยสารเห็นว่ายืนอยู่เฉยๆนี่แหละทำไมไม่ยกกระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้ยืนเฉยๆค่ะ เรายืน inspect คอยตรวจตราอยู่นะคะ ว่าแบบผู้โดยสารคนนี้จะนั่งตรงไหน คือมันต้องคำนึงถึงเรื่อง safety ด้วย เพราะว่ามันจะมีที่นั่ง emergency exit ที่นั่งที่แบบติดทางออกค่ะ ไม่ให้เด็กนั่ง ไม่ให้คนท้องนั่ง ไม่ให้ใดๆหลายอย่างนั่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ground staff เขาก็จัด seat มาแล้วแหละ แต่ว่ามันก็เผื่อผิดพลาดเผื่อหลุดเผื่อผู้โดยสารไปสลับกันนั่งกันเองนะคะ เราก็ต้องมาช่วยจัดดูแลเรื่องของกระเป๋าด้วยให้มันแบบข้าวของผู้โดยสารคือดูแลไม่ใช่ยกให้แต่ว่ามันจะเก็บตรงไหนได้ก็ชี้ให้ผู้โดยสารดูนะคะหรือว่าเอาอันนี้หลุดมาได้ยังไงจริงๆแล้วมันต้องโหลดข้างล่างนี่มันห้ามเอาขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเด็กทารกนั่งตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าออกซิเจนมาสมีแค่อันเดียว มันต้องไปนั่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพวก manual พวกเนี้ยสายการบินที่อยู่ under ICAO นะคะก็จริงๆแล้วก็แทบจะทุกอันในโลกนะสายการบินพาณิชย์นะถ้า manual เนี่ยต้อง approve จาก ICAO ก่อนนะคะ ซึ่งไทยก็อยู่ under ICAO ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นพวกสายการบินพวก private jet หรือว่าเครื่องบินรบอะไรเงี้ยมันก็ไม่อาจจะคนละกฎกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ไอเดียนะคะ ว่าเป็นลูกเรือแล้วเขาจะต้องเรียนอะไรกันบ้าง ถ้าว่าพูดอะไรผิดไปนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าไม่ได้บินมาหลายปีแล้วก็ไม่ได้train มาหลายปีแล้วด้วย ก็อาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ถ้าใครมีอะไรจะแนะนำก็ขอบคุณมากๆค่ะ